ได้กินข้าวบ่เนาะ
นครราชสีมา เอ้ย อิหยังอะ โคราช โคราช
โคราชซื่อบื้อแล้ว
ว้าย ได้มาเขากันว่า
โดนแล้วเอง เองโดน
บ่ทันได้เล่นน่ะ
ยังบ่ได้เล่นเลยนะ โอ้
ไป
เอาแขนด้วนนี่ล่ะ เอานี่
โอ้ย บ่ต้องไปซีเรียส
ขาก็แข็งอยู่ หักขาเลยเด้อ ไอ้นั่งได้ หักขาไอ้นั่งให้ได้
ไปนี่
ไป ตายเฮา
เบิ่งหั่นละหัวเราะ เอากิน กิน กิน ให้กินก่อน กินก่อน
กิน ให้กิน ข้อยบ่หักขา
แขนก็สิหัก ขาก็สิหักได้บาดนี้เนาะ หักขาไอ้นั่งนี่นะ
กิน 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 กินสองบ่
เจ้าอย่าโดนสามอ่ะ
ไปเนี่ย
เรานะ
เจ้าแล้วโดนสามอ่ะ
เอาติล่ะ
ได้บ่วะ
เอาติ
บ่ได้
บ่ได้
โอ้ย บ่ทันได้เล่นถึงด้าแล้วมันนะ ซื่อบื้อไปแล้ว
ไปกิน เออ เห็นบ่
โอ้ย
อย่า อย่า มาใจกินแล้วเนาะ เอ้ย
ไปกินแล้ว เออ เข้ามุมไปซื่อ เข้ามุม บ่เข้าแล้ว ไปแล้วนี่
หนีเข้าฮัด
ไปแล้วนี่
หนีเข้าฮัด
เข้าไป
เข้าไป มานี่เฮา
กินนี่
เออ มากิน
ไปนี่
เอ้ย หนีมานี่เฮา
ไปนี่
เออ กินสองพุ่นแล้วเนาะ
สุดยอด เก่ง เก่ง เก่ง
มวยอ่อนบ่
อ่อน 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 นครพนม นครพนมก็บ่กล้าเล่นน่ะ มาลงมา
แล้วก็สีธรรมดาลงมา เอา
อยากเจ็บอีกบ่
เออ ลงมา
อยากเจ็บอีกบ่
เจ็บแล้วเนาะ
เห็นอยู่เกมหนึ่งอ่อนเขาหักขาไหม
เออ
เดี๋ยวสองหรือสามโตเนี่ยล่ะ ทำไงเขาหักขาได้นะ
ไป ไป ไป
จะไปเนี่ย
เขาฮัด
ไปยืนหลวงเหรอ ไปหาขาแล้ว
ไปฮัด
น่าจืดจืด
เออ
เออ แล้วแพ้เนาะ
เอา บ่กินสองมา
บ่กินสองมา
บ่ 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 บ่
พยาบาลอ่อนครับ
อ่อนครับโอ้ย ยิงเลย
ยิงเลยบ่ ยิงเล่าเลยบ่
เออ
เออ ยิงเล่า เอา
ยิงไปนี่
มันใส่แล้วอ่ะ
มันใส่เนาะ เอายิงเล่า เอา
เป้านี้แม่
ไป
นี่แม่
เอาไปยังบ่กินโว้ย อ่อนครับ
เขาก็บ่หักขาอีหลีว่ะ
บ่กิน บ่กิน
ไปนี่
เออ บ่กิน
ไปนี่
เออ ไปนี่
ไปนี่
ไปใส่
ไปใส่
มันใส่
เออ
มันใส่
โอ้ย เจ้าเฮ็ดคักโพด
เนาะ
เออ
หนีแม่น่ะ
บ่หนี
เฮ้ย
เขากินแม่ เขากินแม่ สองตัวรถอะ
เออ
น้ำนี่
น้ำติล่ะ
น้ำ
บ่ เอ้ย
เออ หนีไปไสล่ะ
ไปไสอ่ะ ไปไส
ไปไส
อยู่บ่ล่ะ ก๊อกอยู่บ่
อยู่
ก๊อกอยู่บ่
อยู่ อยู่ อยู่
พ่ออย่าเล่นฮอตเร็วนะ เดี๋ยวพ่อหัวใจวาย ว่าซั่นลูกสาวก็ได้
เอาไป
บ่ลง
เขาหักขาอยู่มุมนี่ ข้อยจำได้อยู่
เออ
บ่กินคือบ่กินเขานะ
เออ
นี่
อ่อนแฮง
บ่กินแล้วเนาะ
อีโอ้ย จักว่าหัวหยังอี
เอากิน เอา
เบิ่งได้หยัง
เสียงหัวเราะกวนตีนเนาะ กวนบ่เจ้าว่า
บ่
กวนอีหลี เออน่ะ หัวเราะเยาะเย้ย
โอ้ย
ฮะ
เต้นน่ะ
ใส่ก่อนอ่ะ
เอาเต้นอ่ะเด้ เต้น ตึง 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 ตึง
โอ้ย คว้าเลยไหมอย่างนี้นะ
เออ
โอ้ คนแก่ว้าวอยู่อ่ะ
เอาไปดิ
ไล่กิน
ไล่กิน
อ้าว ฟรีบ่ ฟรีบ่
คักแท้
โอ้ย จังได๋ลูกนี่
อี ไล่กินคักแท้ โอ้ย
ไปเฮา
ฮะ
ไป
ไปไส
ไปฮอด
จับกินเลย จับกินเลย
โอ้ย โดนตาเด้ โอ้ย โดนตาเด้ โอ้ย โดนตาเด้
โกง
เออ ดีๆ
เออ ดีจะโกงนะ
บ่โกง บ่โกง
เออ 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 โอ้ย ตรงตาเด้
มานี่ ฮะ
เอา เอา
มานี่ มานี่
เอา เอา ไล่เขาเข้าวัดอ่ะ เอา เอา
เอา
ไปกับวัดอย่างเดียว
ไม่
เอา
จ้างเลย จ้างก็ได้ เข้าฮอตเขาสิหนีตัวใดเดี๋ยวนี้
ตัวหนึ่ง
เออ เออ เต้นตัวใด
เต้นได้ ถามมาดู เต้น
เต้นได้
บอยเต้น
ซื่อบื้อบ่
เต้นเหรอ เต้นเหรอ
เต้น
โอ้ เสมอ เสมอ